อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Saomd นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ 14 16 นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับ ก็วันนี้ SAO ก็ 2 คลิปเลยเนาะนะครับ ก็อย่างแรก อ่ะนะครับท่านผู้ชมครับก็ขอบอก quest นิดนึงนะครับสำหรับ quest นะครับสำหรับquest นะครับ dungeon rank นะครับก็อย่างแรกนะครับก็ทำคะแนนนะครับให้ได้ 14 ล้านนะครับ3แสนนะครับก็ลงโหมด M1 นะครับโดยใช้ตัวดาบนะครับลงไป 1 ตัวนะครับ ลงโหมด M1 นะครับทำ combo ให้ครบ 100 นะครับทำคะแนนได้8แสน8ล้าน4แสนนะครับ ลงโหมด M ลงโหมด mastery นะครับภายในเวลา 45 วินาทีนะครับ อันนี้ก็ทำให้ได้ 48 ล้าน2แสน48 ล้านนะครับ2แสนนะครับ อันนี้ก็ทำให้ได้ 47 ล้าน6แสนนะครับ อันนี้ก็ทำให้ได้ 46 ล้านนะครับ4แสนโอ้โห แสดงว่าเลือดบอสนี่เยอะมากเลยนะท่านผู้ชมครับ อือฮึ โอเคนะครับ แล้วก็ ลงโหมด M2 นะครับ โดยเอาตัวเลเปียนะครับลงไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ลงโหมด mastery นะครับโดยไม่ล้มนะครับ อันนี้ลงโหมด M2 นะครับ โดยทำ combo ครบ 150 นะครับอันนี้ก็ทำการเคลียร์นะครับเหมือนกับไปกดเจ้า story ที่ 1 นะครับ ก็ผ่านแล้วนะครับ โอเคเนาะนะครับ quest ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน quest เสริมนะครับ มันจะมาในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ อ้าว ขึ้นดิลูก เว้ย พี่ครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น quest เสริมนะครับ เป็น quest เสริมแบบใหม่มั้งนะครับ อันนี้ก็คือทำคะแนนบอสนะครับไปครบ100,000นะครับ ก็คือ วันอาทิตย์เหรอ หรือว่าภายในวันอาทิตย์ว่ะนะครับ ก็วันที่ 16 ใช่ไหม16 ก็คือวันนี้นะครับ ก็ทำ quest นะครับ ภายในวันนี้นะครับ250,000นะครับ500,000นะครับ750,000นะครับ1ล้านนะครับ1,250,000จริงด้วยนะครับ ก็ทำ quest นะครับไปภายในวันนี้นะครับทำคะแนนให้ครบ2ล้านนะครับ โอเคเนาะนะครับทำภายในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ quest นี้นะครับอ่ะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน quest เสริมนะครับ quest เสริมน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับไหน quest เสริมมันหายไปไหนท่านผู้ชม แป๊บนึงนะ หรือว่า quest เสริมไม่มีเอ่ย นะครับ อ๋อ อย่าบอกนะ quest เสริมคืออันเนี้ย อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอหา quest เสริมแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะไม่มีมั้งนะครับท่านผู้ชม rank นะครับก็ถึงวันที่16นะครับจนถึงวันที่27นะครับ ก็ มีเวลาทั้งหมด10วันนะครับในการลงนะครับ quest เสริมน่าจะไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราไปรับชมการเปิดกาชากันเลยดีกว่าเนาะไป นะครับเราไปดูที่กาชากันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกนะครับมีกาชามาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นกาชานะครับ ที่ผมต้องบอกว่ามันบังคับอีกแล้วนะครับ ก็คือเป็นกาชานะครับกันพิษนะครับ ผมขอเรียกว่าเป็นกาชากันพิษเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าแรงนี้นะครับบอสนะครับมันมีพิษแน่นอนนะครับ 100% นะครับ ก็หลังจากที่ผมไปเล่นมานะครับ ก็ผมอยากจะบอกว่านะครับ บอสตัวแรกนะครับมีพิษนะครับ แต่ว่าบอสตัวที่2นะครับไม่มีพิษนะครับโอเคเนาะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด อันนี้นิดนึงนะครับ เปิดโพสแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าที่ผมไปเล่นมานะครับ ก็คือห้องแรกนะครับมีพิษนะครับ แต่ว่าห้องที่2นะครับไม่มีพิษนะครับนะฮะ ที่ผมไปเล่นมานะ คือผมอยากจะบอกว่าผมมาไปแอบเล่นมาแล้วนะครับนิดนึงนะครับมันก็ ถามว่ามัน น่ากลัวไหมนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มีตัวกันล้มนะครับ อย่างเช่น ตัวเซต้านะครับ หรือว่าตัวละครกันล้มนะครับ ตัวละครกันล้มธาตุมืดก็มีแต่เซต้าเนาะท่านผู้ชมครับที่เป็นตัวคอสนะครับ ใครที่ไม่มีตัวละครกันล้มนะครับ ก็ผมก็อยากจะบอกว่านะครับ คือแรงเนี้ยนะครับ เล่นยากแน่นอนนะครับ เฉพาะห้องแรกนะครับ แต่ว่าห้องที่2เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเล่นไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าห้องที่2เนี่ยมันเป็นห้องที่แบบว่าธรรมดามากนะครับ โอเคเนาะนะครับสำหรับห้องที่2นะครับ และผมอยากจะบอกว่านะครับM+2 นะครับ เลือดบอสหนามากนะครับ โอเคนะ แค่นี้แหละครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับ skill นะครับก็ skill นะครับของตู้นี้นะครับก็ SS3 นะครับAttack นะครับบวกกับHP นะครับ Auto Link นะครับก็คือ HP มันจะเด้งเองเหรอ หรือว่ามันจะมีฮิวอ๋อโอเคนะครับเมื่อทำการกดใช้ skill นะครับHP นะครับทั้งHP ทั้ง2ตัวนี้นะครับก็จะเด้งนะครับ และผมอยากจะบอกว่า <laughs> อาสนะครับ ไม่เมื่อยมือเหรอครับ <laughs> นะครับคือมันทำท่าแบบเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ ก็skill S3 นะครับ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น skill ใหม่นะครับ ซึ่งเป็น skill กันพิษนั่นเองนะครับ ก็ผมอยากจะบอกว่านะครับ คือผมอยากจะบอกว่านะครับ ถ้าสมมตินะครับ rank หน้ามันมาแบบ skill กันการสถานะอีกนะครับ ผมอยากจะบอกว่าแม่งน่าเกลียดมากนะครับสำหรับเกมนี้นะ คือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้น้องผมนะครับ มองเกมนี้ว่าเป็นเกมที่โคตรโคตรน่าเกลียดนะครับสำหรับแดงนะ คือผมอยากจะบอกว่ามันเอาแต่ตัวการสถานะมานะครับนะฮะถ้าสมมติแรงหน้านะครับ มันเอาตัวการสถานะ มันเอาตัวการสถานะมาอีกนะครับ เกมนี้เท่ากับเป็นเกมที่โคตรน่าเกลียดแล้วนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าคือมันเอามาล่อแน่นอนครับ มันเอามาล่อโต Star King แน่นอนนะครับ นะครับ ก็รอครบรอบ4ปีเนาะนะครับถ้าครบรอบ4ปีนะครับเขาไม่แจกเพชรก็ตามนั้นแหละนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกับ skill กันเลยดีกว่านะครับ ก็ skill นะครับ เมื่อทำการกดใช้นะครับ ก็จะมี heal นะครับ ให้กับตัวเองนะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะเมื่อทำการกดใช้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการกด skill หน้าเพื่อนนะครับ เพื่อนคนนั้นนะครับ ก็จะได้รับ buff attack ด้วยนะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับยูกิก็เช่นกันนะครับ มีฮิวนะครับ แล้วก็เมื่อกด skill หน้าเพื่อนนะครับ ก็จะเพิ่ม attack เนาะนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปก็คือตู้นี้ถามว่าจำเป็นไหมนะครับ ก็ใครที่มีตัวละครกันล้มอย่างเซต้านะครับ ก็ไม่ต้องเปิดหาตู้นี้นะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็สรุปก็คือนะครับ ตู้นี้ก็ต้องจำเป็นต้องเปิดนะครับ โอเคนะ คือผมสรุปให้ก่อนเลยนะครับ ก็คอส skill นะครับ ก็จะเป็น link mana นะครับ มี heal 2ชั้นป่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว ดูใหม่แป๊บนึงนะครับ จริงด้วย นะครับผมลืมอ่านหนึ่ง skill นะครับ ก็คือ skill SS3 ใช่ไหมนะครับ ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดให้ดูก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อ่ะ skill หน้าตู้นะครับอ่ะเห็นไหมนะครับ skill หน้าตู้นี้นะครับ เมื่ออัพ skill SS3 นะครับ ทั้งการโจมตีนะครับ ทั้งเด้งเลือดนะครับ มันจะแรงขึ้นนะครับโอเคเนาะอย่างเช่นเลือดเมื่อกี้นะครับ คือมันจะเด้ง 2ครั้งใช่ไหมครับแต่ว่า Attack นะครับคือมันจะแรงขึ้นแน่นอนนะครับ 100% นะครับโอเคเนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตู้นี้นะครับถามว่าพี่ครับตู้นี้มันดีไหมนะครับก็ผมอยากจะบอกว่านะครับหลังๆนะครับบันไดมันทำตู้มาแบบ ล่อตาล่อใจมากเลยนะท่านผู้ชมครับนะฮะ ถ้าสมมติตู้สไตล์คิงมึงไม่ได้อย่างนี้นี่คืออยากจะบอกว่า อยากจะด่าให้ดูนะจริงๆนะนะครับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็มีตู้นะครับรีมานะครับก็เป็นตู้ธาตุมืดนะครับและผมอยากจะบอกว่ามันเอายูจิโอมาล่อนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย นะครับก็ตู้นี้นะครับผมอยากจะบอกว่านะครับเป็นตู้ที่คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าปัญหาอยู่ตรงที่ว่านะครับคือมันจะหลุด rate แน่นอนนะครับอย่างน้อยนะครับ ประมาณ 2-3 step นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตู้นี้นะครับแล้วก็มีตู้ฟรีมาด้วยนะครับเป็นตู้ฟรีนะครับอาเซนะกับยูกินะครับแล้วก็มีโตะนะครับ แน่นอนนะครับมานะครับส่วนตู้โตะยังไม่หมดนะครับส่วนใครที่เปิดชีนอนนะครับถึง step ที่5นะครับผมอยากจะบอกว่าก็เสียใจด้วยนะครับ <laughs> นะครับก็แค่นี้นั่นแหละนะครับสำหรับ ตู้นี้ก็น่าเปิดนะครับ โอเคนะครับ <laughs> นะครับ ตู้นี้สำหรับผมก็น่าเปิดนะครับ วงแบบชัดเจนนะครับ <laughs> นะครับ มันน่าเปิดตรงที่ว่ามันมีอันนี้ด้วยครับท่านผู้ชมครับมันมีหินตรงนี้ให้ด้วยนะครับมันถึงน่าเปิดนะครับโอเคเนาะนะครับคือตู้นี้ มันก็มีไง <laughs> แต่ว่าพี่ครับผมควรเรื่องเปิดไหนตู้ไหนดีนะครับก็สำหรับผมนะผมขอแนะนำว่าให้เอาตู้นี้ก่อนนะครับเป็นตู้แรกนะครับหรือว่าใครที่อยากจะเสี่ยงดวงมากๆนะครับก็เปิดตู้นี้ก็ได้นะครับก็ผมขอแนะนำนะเปิดตู้นี้ก่อนนะครับโอเคเนาะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ฟรีกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตู้ฟรีอะนะท่านผู้ชมครับมัน ไม่ยิงก็ช่างมันนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ แล้วก็มี dungeon rank มาด้วยนะเป็น dungeon rank ผมบอกไปแล้วใช่ไหมนะครับโอเคเนาะ dungeon rank นะครับก็ห้องแรกก็ห้องแรกนะครับ มีพิษนะครับห้องที่2ไม่มีนะครับ แล้วก็ dungeon เก็บชุดนะครับมีการเพิ่มนะครับ มีการเพิ่มนะครับประดับมาใหม่ด้วยนะครับก็มีการเพิ่มประดับมาใหม่ด้วยนะครับก็5ดาวเรียบร้อย ฆ่ากูที <laughs> นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ กด subscribe เนาะนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ see you again ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ โชคดีกับตู้ใหม่กันนะครับ บ๊ายบายครับ